หอบรางวัลกลับบ้านสี่รางวัลเป็นยังไงบ้าง
หอบรางวัลกลับบ้านก็ที่จริงดีใจครับผมขอบคุณทางสุดสัปดาห์ก่อนเลยนะครับที่จัด
อืม
งานรับรางวัลดีๆแบบนี้นะครับผมขอบคุณแฟนๆด้วยที่ร่วมโหวตให้พีด้วยบิวกิ้นด้วยนะครับผมสำหรับ4รางวัลนี้กลับบ้านไปเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับ
จริงๆ จริงๆเป็นอีกปีที่น้องพีพีแบบทำงานเยอะมากๆ
โอ้ปีนี้พี่รู้สึกว่าแบบจริงๆแบบเหมือนเป็นอีกปีที่แบบเราได้ประสบการณ์เยอะมากๆพี่เราแบบได้ทำงานหลายอย่างมากเจอแบบเพื่อนๆพี่ๆในวงการเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยที่จริงแบบถือว่าเป็นอีกปีที่พี่รู้สึกว่าอยากจะเก็บไว้ในความทรงจำนี้เลยครับ
อืม เออ อืมอิ่มไหมฮะ
อิ่มไหม
เออ
อิ่มบ้าง
รางวัลที่ได้มันพิสูจน์ว่างานที่เราทำมัน
<laughs> แต่
success ทั้งหมดเลย
ก็ที่จริงขอบคุณมากกว่าครับผมขอบคุณทุกคนที่แบบเห็นคุณค่าในผลงานที่เราตั้งใจทำมาอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณที่แบบคอย support กันทั้งแบบเพลงซีรีส์แบบไล่มาเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยยังอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดครับผมขอบคุณจริงๆครับ
เวลาน้อง
เป็นปีทองของเราเนอะถือว่าทุกอย่างมัน success หมดเลย
ปีทองเหรอ
ได้ไหม
ก็ ถือว่าเป็นปีที่ดีแล้วกันปีที่ดีไม่รู้ว่าปีทองแบบเพิ่งเป็นแบบปีแรกๆไงครับผมก็ไม่รู้ว่าแบบปีหน้าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยขอให้ปีหน้าแบบปังๆเลย
เออ
งานปีหน้าจะแน่นขนาดนี้ไหมพีพี
งานปีหน้าจะได้ขนาดนี้อีกไหม
เออ
แน่น
แน่นใช่ไหม
แน่นไหม
แน่นเลย
ต้องแน่น
อันนี้งานเน้น
เรากดดันไหมพีพีเพราะว่าเรา success ทั้งตลอดทั้งปีที่เราทำงานผลงานเราได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันดีจริง
กดดันไหมพี่ว่า จริงๆก็กดดันนะครับหมายความว่าทุกๆงานที่เราทำอย่างเงี้ยพี่พยายามจะทำงานให้แบบงานถัดๆไปของพี่ให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นก็มีความกดดันกับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจครับผมที่แบบสุดท้ายแบบเหมือนงานออกมาทุกคนให้การตอบรับดีมากๆเลย
อย่างน้องพีพีงานแน่นต้องเน้นมูไหมลูก
ตรงนี้เลยนะคะ
ต้องเน้นมูเตรูไหมลูกมีบ้างไหม
ปกติหนูไม่ค่อยมูนะ
ไม่มูใช่ไหม
ใช่ปกติหนูแบบก็จะแบบ มีอาจจะมีไหว้พระบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออก็เรียกว่างานมาแบบจริงๆเลยตรง
ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆคนที่เอ็นดูพี่แล้วกันครับ
ๆเวลาเหนื่อยน้องพีพีรู้สึกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบสู้ในการทำงานทุกๆวันเลย
พี่ว่าคือ พี่ๆทีมงานทุกคนในบริษัทมากกว่าแล้วก็เป็นแฟนด้วย
อืม
แล้วก็คือเราเห็นว่าเขาอ่ะในขณะที่พี่อยู่ข้างหน้าพี่เหนื่อยแล้วคนที่อยู่ข้างหลังที่เขาคอยจัดการให้เราเขาคอยทำงานให้เราเขาเหนื่อยยิ่งกว่าแฟนๆทุกๆคนที่เขามารอเราอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบทุกๆคนเหมือนเป็น
เออ อืม
motivation ให้พี่อยากจะทำงานแบบให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกครับผมแล้วก็ความรู้สึกเหนื่อยทั้งหมดอ่ะมันก็จะหายไปเลยในเมื่อเรามองกลับมามองแบบคนด้านหลังจริงๆที่ทำงานให้เราจริงๆ
ความ
ความคาดหวังของแฟนมีผลกับการทำงานของเราไหม ความคาดหวังของแฟน
หนูขอโทษนะหนูหูอื้อเพราะว่าหนูป่วย
อ๋อไม่เป็นไร
ความคาดหวังของแฟนมีผลกับการทำงานของเราไหม
ไม่หรอก
ความคาดหวังของแฟนๆมีผลต่อการทำงานของเราไหมก็มีผลนะครับผมก็จริงๆก็รู้สึกว่าแบบ ก็ตัวเราเองเราก็คาดหวังกับตัวเองด้วยแหละเราอยากจะทำงานให้มันดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างก็เข้ามาเรารู้สึกว่าแบบ มันก็กดดันตัวพี่เองเหมือนกันแต่ว่าก็จะไม่จะพยายามนะครับผมโฟกัสที่งานแล้วก็พยายามที่จะทำงานออกมาให้ perfect ที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ครับ
สรุปของเรื่องแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่แบบกระทบกระเทือนจิตใจเหมือนกันเนาะแบบโซเชียลคอมเมนต์อะไรที่แบบว่าเข้ามาก
ก็มีครับมีเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจก็มีบ้างครับ
ระกวนเออ อืม
ก็ เราก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเรื่องโซเชียลหรือเรื่องคอมเมนต์น่ะตัวพี่เองพี่มองว่า คือ คนเราอ่ะโตมาแต่แบบแตกต่างกันอยู่แล้ว คนเราแบบว่าไม่มีความคิดเหมือนกันหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันอยู่ในบรรทัดฐานของการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่า
จ้ะ อืม อืมอย่างล่าสุดเหมือนมัน
ที่ไปฟ้อง
ไม่ไหวหรือว่ายังไงเราถึงต้องตัดสินใจดำเนินกฎหมายอะไร
ดำเนินทางกฎหมายอ๋อสำหรับ
เออ
account ต่างๆ ใช่ไหมครับ ก็ที่จริงพีรู้สึกว่าคือ จริง ๆ ถ้าจะว่าแต่พีนะครับผมพีจะไม่รู้สึกแบบว่าเสียใจหรือรู้สึกโกรธเท่า ว่าพี่ๆทีมงานของพีด้วย
อืม
ว่าไปถึงเพื่อนๆพีด้วย ว่าไปถึงคนรอบตัวพีด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือพีรู้สึกว่า เขาว่ามาถึงคุณพ่อคุณแม่ของพีด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่า จริงๆสองคนนี้เป็นคนที่มีความสำคัญกับพีมาก แล้วก็ ไม่ใช่แค่ในโพสต์นะครับผมหมายถึงใน การส่งข้อความมาต่างๆเนี้ยด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วยถ้อยคำที่ดูถูกตัวเราให้คุณพ่อคุณแม่เรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแฟนๆเราที่ต้องการที่จะ protect เรา
เราถูกครับ
แล้วก็ให้ความรักให้การ support เราอย่างนี้มากกว่าครับผมที่พี่รู้สึกว่าตรงนี้ มันค่อนข้างจะ ใช่ใช่นิดนึงครับ
ที่เรานี้มันเกิดขึ้นมานานหรือยังอะพี่
อะไรนะครับ
กับการถูกบูลลี่หรือว่าการถูกว่าให้ถึงพ่อแม่ครอบครัวมันเกิดขึ้นมานานหรือยัง
การถูกคุกคามใช้คำว่าคุกคามเลยก็ได้
ที่จริงพี่รู้สึกว่ามันก็มีมาสักพักแล้วนะครับผมมันมีมาเรื่อยๆตลอดเนี่ยแหละครับ แต่ว่าสำหรับ ที่เราดำเนินการไปคือทางทีมก็ได้รวบรวมข้อมูลมา แล้วก็ได้ทำการดำเนินการทางกฎหมายครับผมไม่ว่าจะเป็นของตัวพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์หรือตัวของบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์เองด้วยครับ ที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเข้าข่ายคุกคามมากแบบมากเกินที่ตัวเราเองจะรับไหวแล้วด้วย แล้วก็ทางทีมเรารับไหวแล้วด้วยครับ
เยอะไหมคะพี่ประมาณกี่รายเอ่ยที่เรามาแจ้งความ
ประมาณ 4-5 รายครับผม แล้วก็จริง ๆ ก็พยายามรวบรวมกันอยู่ครับ เพราะว่าก็ยังมีอีกหลาย ๆ ช่องทางหลายๆ account เลยที่เรารู้สึกว่า คืออย่างที่พี่บอกครับพี่ไม่มายนะถ้าจะด่าพี่คนเดียว คือถ้าจะมาว่าเราคนเดียวเราโอเคอยู่แล้ว แต่ว่าอย่าลามไปถึงคุณพ่อคุณแม่เราเลย อย่าลามไปถึงเพื่อนๆคนรอบตัวเรา เพราะเรารู้สึกว่า ทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะทีมงานเราพ่อแม่เราคือคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เขามาเสียใจกับเรื่องพวกนี้ด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขาเครียดหรือเป็นกังวลในเรื่องที่ ตัวเขาเองไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ
น้องพีได้ปรึกษากับทีมไหมลูกว่ากฎหมายตรงเนี้ยจะใช้แล้วเอาผิดเขาจุดไปถึงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ขนาดไหน
ก็ที่จริงก็ดำเนินทางตามกฎหมายไปแล้วครับผมก็ให้ทนายเป็นตัวแทนยื่นไปแล้ว แต่ว่าก็อยู่ในขั้นตอน process ต่างๆแล้วกันครับผมพี่มองว่า account พวกนี้จริง ๆแล้ว ก็ขอบคุณเขาที่แบบว่าคอยติดตามเรามาตลอดแล้วกันแบบขอบคุณที่แบบคอยสนใจเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับพี่มองว่า Account พวกนี้สำหรับพีนะครับไม่มีค่าอะไรสำหรับพีเลย แล้วก็ พีไม่ได้มองเห็นคุณค่าอะไรในตัวของ account พวกนี้เลย เพราะว่านอกจากเขาจะไม่ให้เกียรติเราแล้วเขายังจะ ไป เขาเรียกว่าคุกคามคนรอบตัวเราด้วยคุกคามคุณพ่อคุณแม่เราด้วยคุกคามทีมเราด้วยครับ
ทั้งสี่รายมีตัวตนจริงๆไหมครับ
เขาหยุดหรือยัง
ทั้งสี่รายคืออันนี้ไม่รู้เลยครับ จริง ๆ แล้วว่าจริง ๆเขาคือใครตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนครับผมแต่ว่าสำหรับใครที่ มี connection หรือว่ามีเขาเรียกว่าข้อมูลต่างๆเนี้ยก็สามารถส่งมาได้ครับที่พีพีกฤษฏ์
เขาหยุดหรือยังครับพี่ตอนนี้เขาหยุด
ครับ
หรือยัง
หรือยัง
เขาหยุดหรือยังเขาก็หยุดหรือยังอ่ะ <laughs> ดูคือดูเองดูก็ไม่ได้ดูแบบว่าเจาะลึกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาหยุดแล้ว
แต่ว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ยอม
ก็คงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
ทั้งสี่รายนี่คือคนที่ว่าเราเยอะที่สุดใช่ไหมอ่ะที่เลือกมา
ก็อาจจะเป็น account หลักๆมั้งครับที่คุกคามเยอะที่สุด อาจจะไม่รู้หรอกครับเพราะว่าตัวเองไม่ได้ลงไปอ่านเยอะว่าเขาว่าเราว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยอาจจะเห็นเผินๆตามที่ทีมงานส่งมา แต่เป็น account ที่คุกคาม ครอบครัวพี่มากที่สุดครับ
พี่อยากเจอหน้าเขาไหมครับ
พี่อยากเจอหน้าเขาไหมครับจริง ๆ พี่ว่าพี่ไม่ได้สนใจนะครับ ว่าเขาจะเป็นใครหรือว่าพี่อยากจะเจอหน้าเขาไหมอะไรเงี้ยพี่ว่าให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎหมายดีกว่าครับ
คือเราก็จะไม่รับคำขอโทษถูกไหมสุดท้ายเขาจะขอไกล่เกลี่ยหรือว่าขอโทษอะไรอย่างนี้
ก็ถ้าถามว่ารับคำขอโทษไหมใช่ไหมครับ ก็ตัวพี่เอง พี่ถ้าถามตัวพี่รู้สึกว่าเขาจะ ขอโทษใครไม่สำคัญเท่าขอโทษทีมงานพี่ ขอโทษเพื่อนๆพี่ขอโทษคนรอบตัวพี่ขอโทษคุณพ่อคุณแม่พี่
โอเคไหมมีอะไรไหม
อย่างพอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมันก็พ่วงมาด้วยกับอีกหนึ่งประเด็น
ครับ
กับว่าพี่มีการแบบว่ามีภาพออกมาว่ามีการควงผู้ชายคนหนึ่ง
ภาพยังไม่ได้ควงเลยพี
เกิดขึ้น เออ่ อะไรครับช่วยชี้แจงหน่อยว่านั่นคืออะไร
ก็เดินกลางถนนปกต
เอิออันนั้นคือยังไงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็ที่จริงก็คือเราก็แบบว่าไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยปกติครับผมแล้วก็ที่จริงอ่ะทริปนั้นก็เป็นพี่ไปทำธุระ
ค่ะ
ครับผมก็ได้คุยกับเพื่อนตอนนั้นก็คืออยู่กับเพื่อนประมาณแบบ ตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเพื่อนๆมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เราก็รู้สึกว่าแบบ
อ่า
เราคือจริงๆอ่ะเรื่องทั้งหมดเกิดจากว่าพี่อยากได้เสื้อหนึ่งตัว
อ่า
แล้วคราวเนี้ยมันไม่มีในไทย
อืม
แล้วมันก็ SA เขาก็ไปเช็คให้
ค่ะ
ก็มีที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคุยกับเพื่อนว่าแบบเออเราไปกันไหมถ้าไปก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย3-4
อ่า
ชั่วโมงเราก็จองตั๋วก็ไป
อืม แต่คิดว่าจะเป็นข่าวขนาดนี้
ก็ที่จริง <laughs> ก็ไม่ได้คิดนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ ทุกๆอย่างมันก็เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็บินไปเราไปทำธุระของเราด้วย แล้วก็พอเราไปถึงที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยก็เรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะมีแบบการนัดมากินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไปกันกับหลาย ๆ คนด้วย
มันไม่เป็นความลับอะไรเป็นเรื่องชีวิตไลฟ์สไตล์ปกตินะพี่เนาะ
พี่ว่ามันก็ปกตินะครับสำหรับการไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบ คือเราก็เดินกันกลางถนนอย่างเงี้ยพี่มันจะมีอะไรอ่ะ
หรือเป็นเพราะว่าเราฮอตเขาเลยจับตามอง
อะไรนะครับ
หรือเป็นเพราะเราฮอตเขาเลยจับตามอง
พี่จะให้หนูโปรโมทเพลงเลยเหรอ
อย่ามาเล่นกับไฟเลย
อย่ามาเล่นกับไฟเหรอ
โอเค
โอเคมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อน
พิเศษในเรื่องเธอ
insert นิดนึงลูก
ที่มือถือ